คนผมก็ไม่รู้ไอ้ใหม่มันต้องการอะไรมันไปกินน้ำมั่วซั่วเลยนะ ไม่กูบอกมึงแล้วอย่า
ดูหน้าแล้วเพื่อน
เฮ้ย เสียงอะไรไม่ เป็นไหนวะ เฮ้ยไอ้ไม่เฮ้ยไอ้ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนไอ้ไม่ไอ้ไม่ ไอ้ไม่เฮ้ยไอ้ไม่ไอ้ไม่ ไอ้ไม่เฮ้ย ไอ้ไม่ไอ้ไม่ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ไอ้ไม่ เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาหายไปเลยหนูพี่มาดีหนูไอ้ไม่ ไอ้ไม่เพื่อน ไอ้ไม่ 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 เฮ้ย หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ ไอ้ไม่ เฮ้ย เฮ้ย หนู พี่มาดีนะพี่ไม่ได้มาร้าย ไอ้ไม่ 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 รู้เอ้ยไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกช้างไม่ได้มาลบหลู่ในนั้น หนูพี่ไม่ได้ลบหลู่นะพี่มาดีพี่ไม่ได้มาร้ายขอร้องแหละคืนนี้ปล่อยพวกพี่ไปเถอะพวกพี่มาแค่จะมาดูว่าน้องอ่ะ
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาพีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับผีนะคนดูก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะคนดู
ยังจะอยู่ไหม
ก็วันนี้ผมจะมา เมืองร้างนะที่พี่เล็กพี่ใหญ่ช่องพี่แสบพาไปเรื่อยได้โดน เด็กที่เมืองร้างเล่นงานนะรอบที่แล้วก็พี่แสบรอบพี่เล็กพี่ใหญ่ก็ได้มาคนเดียวนะ ก็วันนี้ผมอ่ะจะมาพิสูจน์ว่า เด็กคนนั้นอ่ะเขาไปเกิดหรือยังหรือว่า เขายังอยู่ไหมหรือว่าเขาต้องการอะไรนะพี่ๆนะ วันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนใหม่ผมนะคน
ก็กราบสวัสดีจากน้องใหม่เลยครับผม
ก็ผมก็อาจจะออกคลิปกล้องก็อาจจะเป็นคลิปสองนะที่ผมได้ออกก็อาจจะแบบมีติดตลกวันนี้ครับพี่ก็ขอโทษพี่ๆทุกคนนะคนใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะก็อีกช่องทางหนึ่งคือ ห้ามกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการ support พวกผมนะ ก็ทุกคนไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มเกือบ 4 ทุ่มแล้วพี่ไปเจอกันเดี๋ยวเราไปชมกันแล้วไปวันนี้ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจออะไรไปครับผม
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหากันเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอไหมถ้าเจอก็
สลินว่าเราจะเจอไหม
ไม่รู้ดิ แต่เราก็ไม่กล้าไป
เราแบงหมดแล้วนะ
ท้าสุ่มสี่สุ่มห้านะ คนนี้นะ
ผมก็เดินเข้ามาก็ยังระแวงเลย
ใครจะไม่
ระแวงเลยพี่ๆนะ
มึงอย่าทิ้งกูเลย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่แล้ว
กูเชื่อใจมึงด้วย
เฮ้ยไม่
ว่าไง
ไปไปไปไม่มีนะ
ไม่มีอะไรเหรอ เชื่อใจมึงด้วยไม่ทิ้งกูด้วย
ก็ทุกคนก็จะเป็นคลิปสองแล้วคลิปแรกที่ผมได้ตาม มาจากช่องพี่แฟนแล้วก็พี่แฟงนะพี่ๆนะ อย่าลืมไปกดติดตามพี่แฟนกับพี่แฟงนะทุกคน
อะไร
ไม่เป็นไร
บัง
ก็ทุกคนก็ไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมอะ จะโชคดีโชคร้ายนะ ผมเดินไป
ไม่ยิน
เฮ้ย
อะไรอะ กินได้ป่ะ อ่ะไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนกินไม่ได้ เฮ้ยไม่กินไม่ได้ไหม เฮ้ย ไม่กินไม่ได้เฮ้ย
กินอะไรวะ
เฮ้ยเพื่อนใจเย็น
มึงกินได้เลย
จะกินเหรอ ของใครเฮ้ย ไม่ใจเย็น เฮ้ย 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 ไอ้ไม่ กินอะไรทำไม มึงเป็นอะไรเนี่ย
นี่นะ
ผมก็ไม่รู้ว่า มันคิดอะไรของมันนะมันกินน้ำอยู่ดีผมห้ามมันก็ห้ามนะ
ใครเดินด้วย
คนผมก็รู้สึกเหมือนเสียวๆเหมือนกันนะ โอ้ยมันมาไม่มีนะพี่นะ ไม่เป็นไรไม่ ใจเย็นนะ เฮ้ย เฮ้ย
กูด้วยกูตอบ
เฮ้ย ใครอะ หนู ไอ้หนู ไอ้หนู เฮ้ย ไอ้ไม่เป็นไร ไอ้ไม่เฮ้ย เป็นไร เฮ้ยเป็นไร ไอ้ไม่ เป็นไรไหม ไอ้ไม่เป็นไรเฮ้ยเพื่อน เป็นไร กูบอกมึงแล้วอย่าไปกินน้ำไอ้ไม่ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไม่
กูปวดท้อง
ปวดท้อง
ปวดท้อง
เฮ้ยไม่ บอกมึงแล้วอย่าไปกินน้ำมั่วกูห้ามมึงแล้ว
ปวดท้อง
เฮ้ยมึงใจเย็นตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
กูช่วยกูหน่อย
ช่วยแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร
ปวดท้อง
บอกมึงแล้วอย่าไปกินน้ำมั่ว ทุกคนคือผมบอกมาแล้วนะว่า อย่าไปกินน้ำมั่วนะ มึงไปขอขมาเขาเลยไป
ขอมา
ไปนั่งเลยไปนั่งไปกราบเขาเลย
ไม่เจอใครเลย
มาแล้ว
เขาเข้ามาอะไร
ไปขอขมาเขาเลย
ไม่เจอใครเลยเขาเข้ามา
คุณ ไม่
บ้ามาเข้ามา
เฮ้ยไอ้ไม่เฮ้ยไอ้ไม่ เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไม่หนูอย่าเล่นแบบนี้นะหนู เฮ้ยหนูพี่ขอร้องอ่ะเพื่อนพี่มาดี หนู ไอ้ไม่เป็นไรใจเย็นไม่ไอ้ไม่ใจเย็นตั้งสติตั้งสติ ไอ้ไม่ หนูพี่ขอร้องไงยะ เพื่อนพี่มาดีพี่กับเพื่อนพี่มาดีหนู ไอ้เพื่อนไอ้ไม่ใจเย็นตั้งสติตั้งสติ ไอ้ไม่ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน หนูพี่ขอร้องไงยะ จะทำอะไรพวกพี่เลยพวกพี่มาดี พวกพี่ไม่ได้คิดว่าจะมา ทำไม่ดีกับหนูนะ พี่ต้องขอโทษเพื่อนพี่ด้วยที่ไปกินน้ำมั่วซั่วไปกินน้ำของหนูเปล่าพี่ก็ไม่รู้ ไอ้ไม่
เดี๋ยวผู้ชมนะ
เอา ขึ้นมา บอกมาอย่าไปกินน้ำมั่ว เมื่อกี้ใครบีบคอมึง
ฮะ
เมื่อกี้ใครบีบคอมึง
อะไร
ใครบีบคอมึง
ไม่รู้แล้วครับของ
ทุกคนเมื่อกี้มาไม่รู้ว่าไอ้แม่มันเป็นอะไรนะอยู่ดีมันโดนบีบคอเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ได้เราก็จะนะ
มึงไปขอขมาเขาก่อนเลยไปนั่งขอขมาเขาเลย
มา ไปทุกคนเข้ามา
ไปนั่งนั้นทุกคน ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ แม่งไปกินน้ำมั่วซั่วของเขานะ คน บอกมึงให้มาอย่ากินน้ำมั่วซั่ว คนจะให้ เพื่อนใหม่ไป
หนูได้ยินพี่ตอบรับไหมห
ทุกคน
นูได้ยินหรือเปล่า หนู
ไม่
พี่ขอโทษนะ
ไป เฮ้ยเราผมขอเข้ามา
ที่พี่ทำอะไรให้หนูอะ หนูได้ยินพี่หรือเปล่า
พี่ขอโทษนะหนูพี่ไม่ได้มาตั้งพี่ไม่ได้มาพี่ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะ พี่บอกเพื่อนพี่แล้วว่าพี่ไม่
พี่
ให้มันกิน
ต้องขอโทษจริงๆนะที่พี่ไม่ประมาทหนูอะ พี่ไม่ได้ตั้งใจ
คนผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาตั้งใจนะ พี่ขอร้องอ่ะอย่าทำอะไรพวกพี่เลยวันนี้พวกพี่มาดี
พวกพี่สองคน
ครับพวกพี่
ขอโทษด้วยใจจริงนะหนู ถ้าหนูได้ยินเสียง
ไม่
พี่แล้วได้โปรดออกมาให้ เห็นหน่อย
มึงไปท้าเขาทำไม
ไหม ถึงเวลาเข้ามาแล้วเราต้องเห็นเขา
แต่พี่ต้องขอโทษที่พี่ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายลงไปหรือว่าทำอะไรเกินเหตุ พี่ต้องขอโทษจริงๆเพราะพี่ไม่ได้ตั้งใจมาพี่มาดีพี่ไม่ได้มาร้ายนะ
คนผมก็ไม่รู้ว่าคือ น้องเขาต้องการอะไรนะพี่นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงตั้งสติก่อนมึงตั้งสติก่อน หนูพี่ขอโทษหนูพี่ไม่ได้มาร้ายพี่มาดีหนู
ร้องไห้นะ
พี่ไม่รู้กูไม่รู้เนี่ย
เมื่อกี้มันอะไรเดินผ่านหน้ากูเลยวะลมพัดอะไรก็
ไม่รู้อะไรเดินผ่านหน้ามึงกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ลมพัดหน้ากูเลย
กูยังไม่เห็นมีใครเลย คนตุ๊กแกทักตลอดเลยนะ อย่าไปเล่นมันร้อง มันก็ดูพระจันทร์ นะทุกคนมันพระจันทร์เป็นดวงนะ พี่ไม่ได้มาร้ายนะหนูพี่มา พี่ไม่ได้มาร้ายหนูพี่ขอโทษหนู พี่ขอร้องนะหนู ไอ้ไม่ มึงใจเย็นมึงจะไปไหน
นี่อะไรวะ
มึงใจเย็นไหมเพื่อนมึงใจเย็น มึงควบคุมสติก่อน เฮ้ย บอกแล้วว่าอย่าไปกินน้ำมั่วซั่ว บอกแล้ว คนผมก็ไม่รู้ไอ้ไม่มันต้องการอะไรมันไปกินน้ำมั่วซั่วเลยนะ ไอ้กูบอกมึงแล้วอย่า
ดูหน้าไหมเพื่อน
เฮ้ย เสียงอะไรไม่ ที่ไหนวะ เฮ้ยไอ้ไม่เฮ้ยไอ้ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนไอ้ไม่ไอ้ไม่ ไอ้ไม่เฮ้ยไอ้ไม่ไอ้ไม่ ไอ้ไม่เฮ้ย ไอ้ไม่ไอ้ไม่ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ไอ้ไม่ เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาหายไปเลยหนูพี่มาดีหนูไอ้ไม่ ไอ้ไม่เพื่อน ไอ้ไม่ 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 เฮ้ย หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ ไอ้ไม่ เฮ้ย เฮ้ย หนู พี่มาดีนะพี่ไม่ได้มาร้าย ไอ้ไม่ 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 รู้เอ้ยไม่ ไม่ ไอ้ไม่ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกช้างไม่ได้มาลบหลู่ในนั้น หนูพี่ไม่ได้ลบหลู่นะพี่มาดีพี่ไม่ได้มาร้ายขอร้องแหละคืนนี้ปล่อยพวกพี่ไปเถอะพวกพี่มาแค่จะมาดูว่าน้องอ่ะยังจะอยู่ไหม สาธุ พี่ทำอะไรขึ้นลงไปพี่ต้องขอโทษด้วยสาธุไอ้ไม่ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ไอ้ไม่ คนมันไม่ตื่นเลยนะมันคือเมื่อกี้มันชี้ขึ้นไปบนกิ่งไม้เนี่ย คือเมื่อกี้เจอเต็มๆเลยนะไม่มันชี้ปุ๊บมันสลบลงไปนะมันตาค้างเลยนะพี่ๆนะ ไอ้ไม่ ไม่ ไอ้ไม่ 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 ไอ้ไม่เพื่อน ไอ้ไม่เพื่อน ไอ้ไม่ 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 เฮ้ย น้องพี่ไม่ได้มาหนู หนู ไอ้ไม่ตื่นไอ้ไม่ไปเรากลับกัน เฮ้ยหนู พี่มาดีนะพี่ไม่ได้มาไล่หนูพี่ขอร้องอย่าทำเลยพี่เลย ไอ้ไม่ตื่นไป ไอ้ไม่กลับไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ไปกลับกัน ไม่กลับกันไม่ ไม่กลับไม่ ไปตื่นเรากลับแล้ว ทุกคนผมว่ามันไม่ใช่ละไอ้ไม่ ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไม่ เฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ยไอ้ไม่ เฮ้ย แม่งเป็นไร
ฮะ
เป็นไร
เป็นคนนี่วะ มันทำอะไรแก
ฮะ มันเป็นไรเนี่ย มึงใช่ไหมเนี่ย
ไม่มึงเป็นเหี้ยมึงบ้า
เมื่อกี้มึงสลบไปมึงเป็นไรเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้มึงสลบมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
กูรู้ดิ
น้องมาทำอะไรมึงวะ
อะไร
น้องเขาทำอะไรมึงวะ
น้องเขาเหรอ น้องไหนมึง มึงบ้าเหรอ
มึงจำได้ไหมเนี่ย ว่ามึงมาทำอะไรมึงจำได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย แล้วคิดไอ้หลังวะ ต้องแล้วแทบตายเลย
มึงจำได้ไหมเนี่ยว่ามึงมาทำอะไรเนี่ย มึงโดนน้องเขาเล่นงานมึงรู้ไหมเนี่ย
น้องไหนมึง
ลิงมั้ย เฮ้ยนี่มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย
กู
มึงเห็นไหมเนี่ย มึงไปลบหลู่เลยเขากูบอกมึงแล้ว
กู
มึงเป็นไร บอกแล้วมึงอย่าไปกินน้ำ เนี่ย มึงไปกินน้ำเขาไง มึงเป็นไรเฮ้ย
เปล่า
เฮ้ยมึงยิ้มอยู่มึงยิ้มมึงไหวไหมเนี่ย
ไม่อยากกูหิวเขา
มึงหนักเลยเนี่ยมึงเนี่ย มึงเป็นไรมึงเอาดีๆเฮ้ย
กูเขา
เฮ้ย
ใครหัวเราะวะพี่
ฮะ
หัวเราะ
กูบอกมึงแล้วกูมากูพามึงมาหาน้องเขามึงอย่าไปท้าน้องเขามึงไปกินน้ำน้องเขาดิเนี่ย มึงรู้ตัวไหมเนี่ย ขออนุญาตน้อง ไม่ ผมก็ไม่รู้ว่า คือยังไงนะ คืออยู่ดีคือไอ้ใหม่มันนอนหมดสติลงไปแล้วมันจำอะไรไม่ได้เลยนะพี่ๆนะ
เออมึง
มึงก็นอนหมดสติลงไปตรงเนี้ย
กูไม่รู้ กูช่วย
ไปกูว่ากลับไปแล้วไป ก็โอเคทุกคน มันไปกินน้ำมึงเข้าหมดช่วยนะคนก็ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ
ร้อยอยู่นี่
บอกมึงนะว่าไปกินน้ำทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม